สวัสดีครับจอร์จอยากให้ทุกคนมีบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ตามมาต่อเติมโรงจอดรถนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ขนาด4คูณ7เมตรนะครับ นี่ครับพร้อมเทพื้นนะครับ หลังนี้พิกัดอยู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นแบบต่อประกอบ 4 หลังนะครับ 3.5คูณ7ต่อกันทั้งหมด 4 หลังครับ พื้นที่ใช้สอยก็ 98 ตารางเมตรนะครับ กลางวันนี่ร้อนมากนะครับ หลังคา PU โฟม หลังนี้ก็เก็บภายในเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับ แบบต่อประกอบ 4 หลังนะครับ 3.5คูณ7เมตร เปิดเข้ามาก็จะเจอเป็นห้องโถงนะครับ 3.5คูณ7เมตรครับ ประตูหน้าบานใหญ่นี่เป็น บานสวิงนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็น 2 ห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่ 1 ครับด้านหน้า แล้วก็ห้องนอนที่ 2 นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือ ก็เป็น 2 ห้องนอนเช่นกันนะครับ ห้องนอนที่ 1 ครับ ห้องนอนที่ 2 นะครับ แล้วก็หลังนี้จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ซึ่งมีโถฉี่ด้วย แล้วก็หลังนี้นะครับ ลูกค้าให้เราทำห้องครัวเพิ่มให้อีก 1 ห้องนะครับ ด้านหลังนะครับ 3.5คูณ7เมตรเช่นกันนะครับ พร้อม ซิงค์ล้างจาน 5 เมตรนะครับตัวนี้ มีช่องเก็บของ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ที่ล้างจาน 2 หลุมนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการติดพัดลมดูดนะครับ ตรงนี้ อันนี้ลูกค้าซื้อมาให้นะครับ แล้วก็ภายในห้องครัวนะครับ ก็จะมี ห้องน้ำครับผม นี่ครับ ห้องน้ำ หลังนี้นี่ 98 ตารางเมตรนะครับ หลังใหญ่มากนะครับผม ด้านหน้านี่นะครับ จะเป็น บ่อน้ำนะครับ ที่ลูกค้า ขุดไว้นะครับ ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ข้างหน้าเป็นน้ำข้างหลังเป็นเขานะครับ จะดีครับ ผมว่าก็ดีนะครับ อยู่ใกล้ๆน้ำ เย็นสบายร่มรื่นดีครับ นะครับ แล้วก็ลูกค้า จะให้เราต่อหลังคาตรงนี้ให้อีกนะครับ เป็นหลังคาไว้สำหรับจอดรถนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นหลังเล็กอีกหลังนะครับ ที่ 299,000 บาทนะครับ หลังนี้ นี่ครับ ต่อหลังคา ใส่หลังคา PU โฟมตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีต่อห้องครัวนะครับ ห้องครัวด้านหลังตรงนี้ครับ เป็นครัวเล็ก ๆ นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวรอหลังคามานะครับ เทพื้นเรียบร้อยครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับ ที่เรามาทำการต่อเติมให้ลูกค้าที่ชลบุรีครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะเพียงแต่ติดงานนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาลงคลิปบ้านนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมตอบให้นะครับ ขอบคุณครับ